สวัสดีครับท่านผู้ชมกลับมาพบกับผมบัลลังก์ทางช่องเกษตรสั่งได้ อีกแล้วนะครับ วันนี้พาท่านผู้ชมไปดูอินทผลัม ที่ อายุ ของอินทผลัมเนี่ยนะครับ จะ ยืดหมายถึงว่า ปกติเนี่ยห้าเดือนเนี่ยนะครับอินทผลัมเนี่ย ก็จะเริ่ม ก็จะแก่จัดแล้วก็สามารถที่จะเก็บได้นะครับ แต่ว่ามันจะมี บาง ช่อนะครับ หรือว่าบาง ลูก ที่ไม่แก่ เวลายืดออกไป เป็นเพราะเหตุผลใด นะครับอะไรเป็นสาเหตุ อันนี้ก็ต้องมาดูแล้วก็ต้องวิเคราะห์กันอีกต่อไปนะครับ แต่ว่า ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูว่าอินทผลัมที่อายุ ยืดออกมาจากห้าเดือนเป็นหกเดือนเนี่ยนะครับ เนื้อของอินทผลัมจะเป็นยังไง จะยังทานได้ไหมนะครับซึ่งเลยกำหนดการเก็บมา ได้ เป็นเดือนละนะครับเกือบเดือนแล้วครับหนึ่งเดือนก็ว่าได้นะครับที่เลยออกมา จากห้าเดือนเป็นหกเดือนนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไปดูกันท่านผู้ชม ไปเลยครับมาดูที่ต้นนี้ก่อนท่านผู้ชมต้นนี้เป็น พันธุ์ บาฮีนะครับ เป็นอินทผลัมเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับพันธุ์บาฮี ต้นนี้มีทั้งหมดหกจัน ตัดไปหมดแล้วครับเหลืออยู่จันหนึ่งนะครับ เหลืออยู่จันหนึ่งท่านผู้ชม ดูบริเวณรอบๆของ ต้นนี้นะครับ ข้างๆจะเป็นต้นลำไยท่านผู้ชม ด้านนั้นก็เป็นต้นลำไยนะครับ ปลูกไว้ในบริเวณบ้านนะครับ มีอยู่จันหนึ่งท่านผู้ชม ที่ ไม่ยอมแก่ นะครับไม่ยอมแก่ ถ้าเป็นคนก็จะเป็นเรื่องดีมากครับ ถ้าไม่แก่เนี่ย ก็จะดู วัยรุ่นอยู่ตลอดแต่ถ้าเป็น ผลไม้แล้วเนี่ยก็เป็นคนละเรื่องเลยท่านผู้ชม อันนี้คือ ที่รอยตัดไปเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะมีบาง บางสายที่มีผลแก่ นะครับก็เหมือนกับจันเนี่ยจะแก่ไม่พร้อมเขา ไม่เหลืองทั้งจันไม่แก่ทั้งจัน ตัดออกไปนะครับ ตัดออกไปขาย มีลูกค้าที่มีความต้องการ เยอะแต่ผลผลิตไม่พอนะครับที่สวนมีน้อย ผลผลิตออกมาไม่พอ ก็ จะเหลือลูกที่ ไม่แก่เอาไว้ นะครับ ตั้งแต่ ตัด เป็นสายแยกออกไปเนี่ยนะครับ ที่เหลือทิ้งเอาไว้พวกนี้เดือนหนึ่งแล้วท่านผู้ชม ที่เห็นอยู่นี้ก็คือ เลยห้าเดือนมาเป็นเดือนที่หกก็คือหกเดือนแล้วนะครับ หกเดือนอันนี้เริ่มเข้าสีแล้วครับ เริ่มเข้าสีแล้วเดือนที่หก นะครับ ตอน ที่เราตัดพวกนี้ออกไปเนี่ยนะครับ อันนี้ยังเขียวอยู่ท่านผู้ชม ก็คือ ไม่ยอมไม่ยอมเหลืองไม่แก่ แต่ว่าวันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดูว่า ถ้าหากอายุยืดออกมาแบบนี้แล้วเนื้อข้างในจะเป็นยังไง จะยังทานได้ไหมนะครับ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะมาลอง ดูเนื้อข้างในกันนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นไปดู ที่ต้นอื่นอีกนะครับเพราะว่าเพราะว่ามีอยู่ สองสามต้นที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็เป็น แบบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพันธุ์บาฮีนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่าการสุก ของอินทผลัมหรือการแก่นะครับของอินทผลัมเนี่ย ไม่ใช่ว่าต้นหนึ่งถ้าแก่แล้วก็จะแก่พร้อมกันหมด นะครับมันก็จะมีเหมือนกันที่ไม่ยอมแก่ก็มีทั้งๆที่อยู่ต้นเดียวกันนะครับ ต้นนี้ก็มีทั้งหมด ห้าจันท่านผู้ชม นี่ครับ ตัดไปแล้วสามนะครับ เหลืออยู่สอง สองจัน นะครับที่ยังไม่แก่ ก็ตอนนี้ก็เริ่มเหลืองแล้วท่านผู้ชมเริ่มแก่แล้ว แต่ตอนที่ปล่อยเอาไว้เนี่ย ก็คือยังเขียวอยู่ นะครับ นี่ก็เลยมาเป็นเดือนที่หกหกเดือนแล้วไม่ใช่เดือนที่หกนะหกเดือนแล้ว หกเดือนแล้ว ก็เริ่มมี สีเหลืองเริ่ม เริ่มมาแล้วครับเริ่มเยอะละสีเหลืองเริ่มมาเยอะละใกล้จะ ได้เก็บละ นี่จะมีอยู่ สองจันนะครับที่แก่ไม่พร้อมกันท่านผู้ชม นี่อยู่ในต้นเดียวกันนะครับ ข้ามมาอีกที่ต้นหนึ่งท่านผู้ชม ต้นนี้ จะอยู่ ค่อนข้างที่จะ อยู่ในร่มนิดนึงท่านผู้ชมจะมีต้น มะขามป้อมนะครับด้านนี้ คือช่วงเช้าเนี่ยจะโดนร่ม แดดจะไม่โดน แต่ช่วงเที่ยงไปแล้วก็ จะโดนแดด นะครับ ก็ หลายๆที่ก็วิเคราะห์กันว่าเป็นเพราะอยู่ในร่มหรือเปล่านะครับ ก็เปรียบเทียบให้ท่านผู้ชมเห็นว่าต้นที่อยู่กลางแดดอย่างนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนกันนะครับ นี่ก็เป็นเหมือนกันนี่อยู่กลางแดด เพราะฉะนั้นเรื่องการอยู่ในร่มหรือเปล่านี่น่าจะ เอาไปพิจารณาอีกรอบนึงว่ามันใช่เหตุผลที่แท้ ที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ อันนี้ ก็ อายุก็ไล่ๆกันท่านผู้ชม ก็คือหกเดือนนะครับ สีก็ เริ่มเข้าสีเหลืองนะครับ ต้นนี้จะมีอยู่สองจันทร์ท่านผู้ชม ต้นนี้ก็เป็นบาฮีนะครับเป็นพ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อเหมือนกัน นะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ก็มีรอยที่ตัดออกไปก็มีท่านผู้ชมนี่ครับ แต่ว่าคนที่แก่เนี่ยจะมีน้อย ที่แก่ก่อนเขาเนี่ยนะครับก็คือห้าเดือนเนี่ย ตัดออกไป แต่ว่ามันจะมีที่ เขียวอยู่เนี่ยมันจะมีเยอะก็เลยเหลือไว้นะครับให้แก่จัดแล้วถึงจะตัด อพอดีมี คนมาเยี่ยมชมสวนนะครับ เด็กชายเอฟมาเยี่ยมชมสวน ก็ ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า หาข้อเปรียบเทียบหรือความแตกต่างนะครับระหว่างต้นที่อยู่ กลางแดดกับอยู่ในร่มนะครับเป็นสาเหตุหรือเปล่าที่ทำให้ผลไม่แก่นะครับ ก็อย่างที่ให้ท่านผู้ชมได้ดูต้นที่อยู่กลางแดดก็เป็นเหมือนกันนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นต้นเนื้อเยื่อท่านผู้ชมแล้วมาดูอีกต้นหนึ่งที่เป็นต้นเพาะเมล็ดท่านผู้ชมอยู่ใกล้ๆกัน นี่ครับ ต้นนี้เป็นต้นที่เพาะจากเมล็ดของพันธุ์ เค แอล ท่านผู้ชม นะครับ ตัดไปหมดแล้วครับเหลืออยู่จันเดียวต้นนี้มีทั้งหมด แปดจันท่านผู้ชม ตัดไปหมดแล้วแปดจันนั่นก็คือเหลืองทั้งแปดจันอ่าเหลืองเหลืองทั้งหมดเนี่ยเจ็ดจันนะครับ แต่จันนี้ ยังไม่เหลืองนะครับยัง ยังมีเขียวอยู่ กำลังที่จะเข้าสีเหลืองนะครับนี่ครับ ท่านผู้ชม ต้นนี้เป็น เพาะเมล็ด เค แอล นะครับ คือ ตามหลักแล้วเนี่ย อินทผลัม จันทร์ที่ผสมก่อนก็จะ แก่ก่อนได้ตัดก่อนนะครับ แต่ที่ทำให้ผมเห็นก็คือ เห็นความ เปลี่ยนแปลงหรือว่าความแตกต่างอินทผลัม สำหรับจันทร์นี้เนี่ยไม่ใช่จันทร์ที่ผสมหลังสุดนะครับในต้นนี้ นะครับ จันทร์นี้จะผสม น่าจะผสมช่วงช่วงกลางกลางเดือน กลางกลางเดือน กุมภาท่านผู้ชม นะครับ จันทร์ที่ จันทร์ที่ผสมหลังจันทร์เนี่ยนะครับ แก่แล้วก็ตัดไปแล้วนะครับตัดไปแล้วเพราะเหลืองทั้งจันทร์เลย แต่อันนี้ผสมก่อน ก่อนจันทร์ที่ตัดไปเนี่ยนะครับ แต่อันนี้ก็ยังเขียวอยู่นี่ครับนี่คือ นี่คือข้อเปรียบเทียบที่ให้ท่านผู้ชมได้เห็นว่า จันทร์ที่ผสมหลังเขาเนี่ย ตัดก่อนจันทร์ที่ผสมก่อนนะครับ จันทร์ที่ผสมก่อนเขาเนี่ยยังไม่แก่เนี่ยครับอันนี้คือสาเหตุที่เราจะต้องหาต่อไปว่าเกิดจากอะไร ก็เป็นได้ทั้งต้นที่เป็นเพาะเมล็ด และที่เป็นเนื้อเยื่อท่านผู้ชมนะครับ เอ่อ เอฟ คุณเอฟครับลองมาชิมอินทผลัมให้ดูหน่อยครับ พอดีแล้วครับ มี คนมาเยี่ยมชมสวน เดี๋ยวจะให้ทดลองชิมอินทผลัมให้ดูนะครับ มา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 ต้นนี้ ชิมอินทผลัมให้ดูหน่อยครับ เลือกมาลูกนี้ เอาลูกสุกๆเหลืองๆ หมุน เด็ดเด็ดลูกหมุน ลูกไหนก็ได้ เออ นี่นะครับเดี๋ยวเอสจะชิมให้ดู กัดเลยครับ รสชาติเป็นยังไงครับ
หวานครับ
อืม หวานมากไหมครับ
มากๆครับ
อืม <laughs> นี่คือคนชิมอินทผลัมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลองกัดดูเนื้อให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูเนื้อข้างในกันท่านผู้ชมว่า อินทผลัมที่อายุยืดออกมาเป็นหกเดือนเนี่ยจากห้าเดือนเป็นหกเดือนเนี่ยนะครับเนื้อข้างใน เนื้อข้างในจะฟอไหมจะทานได้ไหมรสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับท่านผู้ชมได้มาละสองจันจันละ จันละลูกท่านผู้ชมเรากัดดูเนื้อข้างในกัน นี่ เนื้อยังแน่นอยู่ท่านผู้ชม นะครับเนื้อยัง แน่นแล้วก็รสชาติ รสชาติก็หวานหวานมากครับ หวานจนรู้สึกแสบคอ นี่คือ ความหวานของอินทผลัมที่รส ที่แก่จัดรสชาติจะหวานมากนะครับ คือ ความหวานของอินทผลัมเนี่ย หลายท่านมีคอมเมนต์มาว่า ติดฝาด รสชาติไม่หวานอย่างเงี้ยนะครับ ก็อยากจะ เรียนให้ท่านผู้ชมที่รับชมดูเนี่ย ที่รับชมอยู่เนี่ยเข้าใจว่าอินทผลัมที่ เป็นเนื้อเยื่อพันธุ์บาฮีเนี่ยนะครับ ถ้าผลแก่จัดแล้วเนี่ยนะครับ จะหารสฝาดแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม แต่รส แต่ผลที่ติดฝาด บ้างเนี่ยก็คือ ผลที่ยังไม่แก่จัด ก็คือยังมีสีเขียวอยู่นะครับ ก็มีติดฝาดแต่ก็มีหวานนะครับแต่จะให้หวานแบบหวานจัดเลยเนี่ยก็คือต้องแก่จัดจริงๆก็คือเหลืองเลยนะครับอันนี้ยังไม่แก่จัดเต็มที่นะครับแต่ยังถือว่าหวานมากนะครับ นะครับ เนื้อก็ยังกรอบเนื้อก็ยังแน่นอยู่ นะครับ ถึงจะเลยอายุมาเป็นเดือนแล้วนะครับ ก็ยังถือว่า หวานกรอบ นะครับ จะสัมผัสได้ถึงความหวานเลยครับท่านผู้ชมถ้าหากว่า ท่านที่ทานผลแก่จัดนะครับ ของบาฮีเนี่ย นะครับความหวานจะหวานมาก หวานกรอบ ก็สรุปว่า อินทผลัมที่ อายุเกินมาเป็นห้าจากห้าเดือนเป็นหกเดือนเนี่ยนะครับ ก็ยังทานได้ท่านผู้ชมรสชาติก็ยังดีอยู่นะครับอันนี้ก็เริ่มเหลืองละเดี๋ยวอีกหน่อยก็ต้อง จัดส่งลูกค้าแล้วเพราะว่ามีลูกค้าที่จองเอาไว้ เขารอก็เราก็จะจัดส่งให้นะครับ ก็มีไม่เยอะเหลือนิดหน่อยนะครับสำหรับ สำหรับลูกค้าที่ สั่งจองเอาไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ท่านผู้ชมคลิปหน้าจะมีอะไรก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเมื่อมีสาระใหม่ๆเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ